คุณคงรู้จักปืนไรเฟิล แต่คุณอาจจะยังไม่ทราบถึงเรื่องราวของปืนไรเฟิลที่แรงที่สุดในโลก วันนี้ต้องเล่าจะพาคุณไปพบกับ สิบ อันดับเรื่องราวของปืนไรเฟิลที่แรงที่สุดในโลกกันครับ อันดับที่ สิบ เอ็ม ยี่สิบสี่ ปืนซุ่มยิง เอ็ม ยี่สิบสี่ ของกองทัพบกสหรัฐอเมริกา เป็นปืนแบบ Bolt Action มีความยาวอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบสอง มิลลิเมตร มีความยาวลำกล้องอยู่ที่ หกร้อยสิบ มิลลิเมตร และกระสุน เจ็ดจุดหกสอง คูณ ห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตร นาโต้ ใช้กับปืน เอ็ม ยี่สิบสี่ เอ็ม ยี่สิบสี่ เอ สอง และจุดสามแปดแปด ลาปัวแมกนัม ใช้กับ เอ็ม ยี่สิบสี่ เอ สาม โดยมีกล้องเล็งหนัก เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ กรัม ขาตั้งทรายหนัก สามร้อยแปดสิบเอ็ด กรัม ซองกระสุน ห้า นัด ความเร็วกระสุนอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบสาม เมตรต่อวินาที ระยะยิงหวังผลอยู่ที่ แปดร้อย เมตร ผลิตโดยบริษัท Knight Armament Company อันดับที่ เก้า เอส อาร์ ยี่สิบห้า เอส อาร์ ยี่สิบห้า Stoner Rifle ยี่สิบห้า เป็นปืนไรเฟิลซุ่มยิง และเป็นปืนไรเฟิลกึ่งอัตโนมัติที่ออกแบบโดย ยูจีน สโตเนอร์ และผลิตโดยบริษัท Knight Armament Company เอส อาร์ ยี่สิบห้า ใช้สลักเกลียวหมุนและระบบแก๊สปะทะโดยตรง โดยมีพื้นฐานมาจาก เอ อาร์ สิบ ของ Stoner สร้างขึ้นใหม่ด้วยลำกล้อง ใช้กระสุนนาโต้ขนาด เจ็ดจุดหกสอง คูณ ห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตร ชิ้นส่วน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอส อาร์ ยี่สิบห้า สามารถใช้แทนกันได้กับ เอ อาร์ สิบห้า และ เอ็ม สิบหก ทุกอย่างยกเว้นตัวรับสัญญาณ และชุดกล้องปืนและตัวยึดโบลต์ อันดับที่ แปด เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ Semi Automatic Sniper System เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ หรือ เอส เอ เอส เอส เป็นปืนไรเฟิลซุ่มยิงกึ่งอัตโนมัติของอเมริกา บรรจุกระสุนขนาด เจ็ดจุดหกสอง คูณ ห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตร นาโต้ ผลิตและพัฒนาโดยบริษัท Knight Armaments Company เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ ถูกแทนที่ด้วย เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ เอ หนึ่ง ซี เอส เอ เอส เอส ที่มีน้ำหนักเบากว่า กระทัดรัดกว่า และพัฒนามาจาก จี ยี่สิบแปด ที่แตกต่างของ Heckler and Koch เอช เค สี่หนึ่งเจ็ด อย่างไรก็ตาม เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ เอ หนึ่ง ที่ใช้กันส่วนใหญ่เป็นปืนรุ่น เอส ดี เอ็ม อาร์ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และมีการอัปเกรดเป็น เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ เอ สอง ในรุ่นใหม่กว่า และใช้ในปี สองพันยี่สิบสอง อันดับที่ เจ็ด Lee Enfield สี่สอง เอ หนึ่ง เป็นปืนไรเฟิลซุ่มยิงแบบ Bolt Action บรรจุกระสุนนาโต้ขนาด เจ็ดจุดหกสอง คูณ ห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตร โดยอดีตถูกใช้โดยกองทัพอังกฤษ และนาวิกโยธินและกองทัพอากาศ แอล สี่สอง เอ หนึ่ง เข้าประจำการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ และถูกแทนที่โดย Accuracy International เอ ดับเบิลยู ในชื่อ แอล เก้าสิบหก เอ หนึ่ง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ถูกนำไปใช้ในการปราบกบฏโดฟาร์มในโอมาน สงครามฟอกแลนด์ และสงครามอ่าวไทย แอล สี่สิบสอง เอ หนึ่ง เป็นปืนรุ่นสุดท้ายในกลุ่มปืนไรเฟิล Bolt Action แนวยาวที่ใช้ระบบล็อกด้านหลัง ซึ่งออกแบบโดยเจมส์ ปารีสลี ไว้สำหรับกองทัพอังกฤษ และเป็นสไนเปอร์ที่ยิงได้ทีละนัด ซึ่งเหมาะสำหรับคนที่ใช้สไนเปอร์ที่ชำนาญแล้ว ขณะยิงจะมีเสียงดังมาก ทำให้ฝ่ายศัตรูสามารถจับทิศทางได้ และค่อนข้างยากลำบากมาก ต้องเปลี่ยนกระสุนเพื่อยิงนัดที่สอง ทำให้เสียเวลา อันดับที่ หก เอ็ม สิบสี่ เอ็ม สิบสี่ เป็นปืนไรเฟิลที่มีชื่อย่อมาจาก United States Rifle Caliber เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร บรรจุกระสุนนาโต้แบบตลับขนาด เจ็ดจุดหกสอง คูณ ห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตร และเป็นปืนไรเฟิลรุ่นมาตรฐานสำหรับกองทัพสหรัฐในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด แทนที่ปืนไรเฟิล เอ็ม วัน Garrett ที่กองทัพสหรัฐใช้ก่อนหน้าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด และนาวิกโยธินสหรัฐในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า เอ็ม สิบสี่ ถูกใช้โดยกองทัพบกกองทัพเรือและนาวิกโยธินสหรัฐสำหรับการฝึกอบรมบุคคลขั้นพื้นฐานและขั้นสูงตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เอ็ม สิบสี่ เป็นปืนไรเฟิลต่อสู้ของอเมริการุ่นสุดท้ายที่กองทัพสหรัฐใช้และต่อมาถูกแทนที่ด้วยปืนไรเฟิลแบบจู่โจม เอ็ม สิบหก ซึ่งมีน้ำหนักเบากว่าและมีกระสุนปืนขนาดเล็กกว่าโดยมีขนาดอยู่ที่ ห้าจุดห้าหก คูณ สี่สิบห้า มิลลิเมตร เอ็ม สิบสี่ เป็นต้นแบบพื้นฐานสำหรับปืนไรเฟิลซุ่มยิง เอ็ม ยี่สิบเอ็ด และ เอ็ม ยี่สิบห้า ซึ่งในที่สุดก็ถูกแทนที่ด้วยปืนรูปแบบใหม่คือปืนไรเฟิล เอ็ม เค สิบสี่ ซึ่งเข้าประจำการในปี สองพันสอง อันดับที่ ห้า Heckler and Koch พี เอส จี วัน พี เอส จี วัน หรือชื่อเต็ม Precision Flachsschützengewehr เป็นปืนสไนเปอร์ไรเฟิลกึ่งอัตโนมัติของบริษัท เอช แอนด์ เค จากประเทศเยอรมัน โดยชื่อหมายถึงปืนที่แม่นยำ ถูกพัฒนาขึ้นจากปืนไรเฟิล Heckler and Koch จี สาม มีการติดตั้งอุปกรณ์ลดเสียง เพื่อใช้สำหรับภารกิจต่อต้านการก่อการร้ายหลังเกิดเหตุโศกนาฏกรรมที่มิวนิกในช่วงโอลิมปิกฤดูร้อนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง พี เอส จี วัน เป็นปืนที่มีความแม่นยำที่สุด และมีประสิทธิภาพดีที่สุด มีน้ำหนักเมื่อติดกล้องหลังอยู่ที่ แปด กิโลกรัม ซึ่งสูงกว่าปืนซุ่มยิงระยะไกลชนิดอื่น ซึ่งทำให้มีความมั่นคง และความแม่นยำสูงยิ่งขึ้น ได้รับการประเมินว่าเป็นปืนซุ่มยิงระยะไกลที่มีความแม่นยำสูงที่สุดในปัจจุบัน มีราคากระบอกละ หนึ่งหมื่นสองพัน ยู เอส เอช แอนด์ เค พี เอส จี วัน ใช้ระบบแบบ Roller Delay Blowback เหมือนปืนไรเฟิลอื่นๆของค่าย เอช แอนด์ เค แต่ยิงอัตโนมัติไม่ได้ ยิงได้แต่แบบกึ่งอัตโนมัติ ใช้กระสุนขนาด จุดสามแปด วินเชสเตอร์ หรือกระสุน เจ็ดจุดหกสอง คูณ ห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตร นาโต้ ความจุอยู่ที่ ห้า นัด และ ยี่สิบ นัด อันดับที่ สี่ Dagurov เอส วี ดี เป็นปืนไรเฟิลซุ่มยิงกึ่งอัตโนมัติ บรรจุกระสุนขนาด เจ็ดจุดหกสอง คูณ ห้าสิบสี่ มิลลิเมตร อาร์ ถูกพัฒนาโดยสหภาพโซเวียต ดัดแปลงหลายๆอย่างมาจากปืนไรเฟิล เอ เค ของรัสเซีย ด้วยการแปลงลำกล้องให้ยาวขึ้น เปลี่ยนพายท้ายปืนและเพิ่ม feeder ปัจจุบันดากูรอฟถูกใช้อย่างแพร่หลายในยุโรปตะวันออกและรัสเซีย สามารถยิงเป้าหมายที่เคลื่อนที่รวดเร็วได้อย่างมีประสิทธิภาพและแม่นยำ ด้วย telephoto lens รุ่น พี เอส โอ หนึ่ง เอ็ม สอง และสามารถปรับความเร็วในการยิงได้ โดยใช้การทำงานของแก๊ส ทำให้มีความปลอดภัยในการยิงและการควบคุมปืนได้ดียิ่งขึ้น ดากูรอฟ เอส วี ดี จัดเป็นปืนประเภท Designated Marksman Rifle ปืนพลชี้เป้า ซึ่งไม่ได้เป็นปืน sniper rifle แบบเต็มตัว เนื่องจากความแม่นยำที่ไม่ได้มาก และการใช้งานจะไม่เน้นยิงลอบสังหาร เพราะไม่แม่นมาก แต่จะใช้ยิงสนับสนุนมากกว่า เช่นการบอกตำแหน่ง และการชี้ระยะเพื่อให้ปืนใหญ่ยิง และรถถังมาสนับสนุน หรือเพื่อให้สไนเปอร์คนอื่นยิง แต่ในบางสถานการณ์ เอส วี ดี ก็สามารถใช้เป็นปืนซุ่มยิงระยะกลางได้ แต่หากไม่โดนก็สามารถยิงซ้ำได้ด้วยระบบ semi-auto ของปืน อันดับที่ สาม เอ เอส ห้าสิบ เอ เอส ห้าสิบ ผลิตโดยบริษัท Accuracy International จากประเทศอังกฤษ เป็นปืนไรเฟิลกึ่งอัตโนมัติที่ทำงานด้วยระบบแก๊สและระบบเบรกปากกระบอกปืน ทำให้มีแรงถีบกลับต่ำกว่าปืนไรเฟิลแบบ Bolt Action ดับเบิลยู เอ ห้าสิบ ช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถโจมตีเป้าหมายได้ในระยะไกล ด้วยความแม่นยำสูงและเข้าถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้น โดยใช้กระสุนระเบิดหรือกระสุนเพลิง สามารถเคลื่อนย้ายได้สะดวก มีน้ำหนักเบาอยู่ที่ สิบสี่จุดหนึ่ง กิโลกรัม หรือประมาณ สามสิบเอ็ด ปอนด์ สามารถถอดประกอบได้ภายในเวลาไม่ถึง สาม นาที และซ่อมบำรุงได้ง่าย เอ เอส ห้าสิบ ได้รับการออกแบบมาสำหรับกองทัพอังกฤษ และหน่วยซิลของกองทัพเรือสหรัฐ บรรจุกระสุน จุดห้าศูนย์ บี เอ็ม จี ได้ ห้า นัดในแมกกาซีน แบบถอดได้ เนื่องจากมีอัตราการยิงที่รวดเร็ว ห้า นัดใน หนึ่งจุดหก วินาที มีความแม่นยำ หนึ่งจุดห้า เอ็ม โอ เอ ลำกล้องเป็นแบบลอยตัวฟรี ตัวรับสัญญาณเหล็ก อาวุธนี้สามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ ในระยะ หนึ่งพันห้าร้อย เมตร หรือ หนึ่งพันหกร้อย หลา อันดับที่ สอง Barrett เอ็ม แปดสิบสอง Barrett เอ็ม แปดสิบสอง เป็นปืนไรเฟิลกึ่งอัตโนมัติพัฒนาโดยบริษัท Barrett Firearm Manufacturing ในอเมริกา หรือเรียกอีกอย่างว่า Life ห้าสิบ บรรจุกระสุน จุดห้าศูนย์ บี เอ็ม จี ขนาด สิบสองจุดเจ็ด คูณ เก้าสิบเก้า มิลลิเมตร นาโต้ ถูกจำแนกออกเป็น สาม รุ่น ได้แก่ รุ่นดั้งเดิม เอ็ม แปดสิบสอง เอ หนึ่ง หรือ เอ็ม แปดสิบสอง เอ สาม รุ่น Bullpup เอ็ม แปดสิบสอง เอ สอง และ Barrett เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ด เอ หนึ่ง พร้อมเบรกปลายปากกระบอกปืนทำจากไทเทเนียม Barrett เอ็ม แปดสิบสอง ถูกใช้เป็นปืนไรเฟิลแบบมาตรฐานในกองทัพสหรัฐในชื่อ เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ด ด้วยระยะยิงไกลและมีประสิทธิภาพสูง หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร และเคยทำสถิติการยิงไว้ที่ สองจุดห้า กิโลเมตร อันดับที่หนึ่ง CheyTac เอ็ม สองร้อย CheyTac เอ็ม สองร้อย ขนาด จุดสี่ศูนย์แปด เป็นปืนไรเฟิลซุ่มยิงแบบ Bolt Action ของอเมริกาที่ผลิตโดยบริษัท CheyTac ยู เอส เอ ป้อนกระสุนด้วยแมกกาซีนแบบถอดได้ เจ็ด นัด หรือแบบ ห้า นัด ขนาดกระสุน จุดสี่ศูนย์แปด CheyTac หรือ สามจุดเจ็ดห้า CheyTac โดยระบุความแม่นยำของ เอ็ม โอ เอ Minute of Angle ที่ระยะสูงสุด สองพันห้าร้อย หลา หรือ สองพันสองร้อยแปดสิบหก เมตร ด้วยระบบ Bolt Action ความจุกระสุน ห้าถึงเจ็ด นัด ระยะหวังผลที่ หนึ่งพันแปดร้อยถึงสองพัน เมตร เอ็ม โอ เอ คืออะไร เอ็ม โอ เอ หรือ Minute of Angle คือหน่วยวัดองศาที่เทียบเคียงมาจากเวลา เมื่อ หนึ่ง นาทีมี หกสิบ วินาที ดังนั้น หนึ่ง องศาก็จะมี หกสิบ เอ็ม โอ เอ เช่นกัน หนึ่ง เอ็ม โอ เอ เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์สี่ นิ้ว ที่ระยะ หนึ่งร้อย หลา ซึ่ง เอ็ม โอ เอ จะถูกนำไปเกี่ยวกับเครื่องช่วยเล็ง ความแม่นยำของปืน และกลุ่มกระสุนที่ใช้ ดังตัวอย่างต่อไปนี้ เช่น ปืนไรเฟิลกระบอกหนึ่งมีความแม่นยำอยู่ที่ หนึ่ง เอ็ม โอ เอ หมายความว่าปืนกระบอกนี้ผ่านการทดสอบการยิงที่ระยะ หนึ่งร้อย หลา ใช้ในกลุ่มกระสุนประมาณ หนึ่ง นิ้ว เครื่องช่วยเล็งขนาด สาม เอ็ม โอ เอ หมายความว่าจุดเล็งดังกล่าวมีขนาดประมาณ สาม นิ้วที่ระยะ ร้อย หลา โดยปืนรุ่นนี้ได้ถูกใช้ถ่ายทำในภาพยนตร์เรื่อง Shooter เป็นยังไงกันบ้างครับกับ สิบ อันดับเรื่องราวของปืนไรเฟิลที่แรงที่สุดในโลกที่วันนี้เรานำมาเล่าให้ฟัง ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้รับฟังเรื่องราวสนุกๆที่เราจะนำมาเล่าให้ฟังกันอีก และเป็นกำลังใจให้กับช่องเราได้ทำคลิปแบบนี้ออกมาอีกเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ Tong Lao Channel ขอการสนับสนุนจากท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปความรู้ฟังสนุกของช่อง Tong Lao Channel อย่าลืมมาสนับสนุนพวกเราแบบรายเดือนกันด้วยนะครับ ทางช่องทาง YouTube Membership เพียงเดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้นเองครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆต่อๆไป ถ้าอยากสนับสนุนพวกเราก็สมัครเลยครับ